การแข่งขันเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับผม ทีมผมชนะเป็นอันดับหนึ่งนะครับผม หมดก่อนนะครับผม บ่าวไทโส้สวัสดีครับ
เอาอีกแล้วเหรอ
รอครับ รอ คุณนะคุณใด หรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับ FC นะครับผม ก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณ FC ใจดีนะครับผมที่มอบปลานิลอร่อยๆ สี่ตัว ให้กับทีมงานพวกเรานะครับผม การแข่งขันในงวดนี้ก็ผลที่ออกมาอย่างเป็นเอกฉันท์ทางการนะครับผม
ไม่ เจ้าไม่กินเป๊ปซี่เหรอ
เอกกี้ซียูกับบ่าวไทโส้อันดับหนึ่งนะครับ FC หมดเลย ไม่เหลือแม้ทั้งหัวแม้ทั้งก้างนะครับ FC นะ ส่วนของกัปตันตอนนี้ก็เหลือเยอะอยู่ ถ้าเป็นผมไม่เหลือนะเนี่ย
ครับผม เดี๋ยวดูดให้หมดเลยครับ
เออ ของน้องก้าว โอ้ เหลือ โอ้ คุณนี่กินเก่งว่ะ กินเป็นเลย
กินยังไง
เออ คือเนื้อเหลือข้างนึงเต็มๆ นั่นน่ะ
ไม่รีบ ไม่รีบ
ไม่รีบเหรอ
ไม่รีบ
จ้ะ
ครึ่งยังอ่ะ
ฮะ
ครึ่งแล้ว เนี่ยครึ่งหนึ่ง
ครึ่งกระเพาะใช่ไหม
ฮะ
ยังไม่ถึง
เออ ไม่ถึงก็หมดทีนี้แหละ โอ้ครับ คู่นี้ คู่นี้เขากินสะอาดสะอ้านเดียวเฮ้ย กินสะอาดเนาะ เออ
มันเป็นยังไง
ไม่เลอะ ไม่เลอะมือคนอื่นเลย
กินยันก้างเหรอ
เออ ไม่
จะหมายถึงแบบ
เขาไม่เลอะไง
อ๋อ สะอาดเหรอ
เออ สะอาดเอง
เอาคนอื่นเขาเลอะ
นู่นๆ ดูของกัปตันนู่น
เอากัปตันเละเลยเหรอ
เละเลยเด้อ เออ เลยแหละ
มาออก
ของกัปตันนะครับผม เละเลย ดู หนังกินหนัง หนังอย่าไว้หนังกินหนัง โอ้โห หนังเสียดาย FC เนาะ
เออ ฝั่งนี้กินสะอาดสะอ้านอย่างที่พี่บ่าวว่า
เออ เนี่ย ของกัปตันนนท์ เนี่ยฮะ
กัปตัน
เราจะมาดูนะครับผม มาวิเคราะห์กันนะครับ เออ
เขาเรียกว่าประเภทขุดคุ้ยนะ
เออ ครับผม
สายขุดคุ้ย
คือแบบเนาะ อันนี้เขาแบบเก็บเขาเรียบร้อยพวกนี้ นี่
อันนี้ก็คือมีมารยาทจังหน่อยน้องก้าวน้องปอน
เออ นะครับผม เออ กินของมันมีก้างไง
เพราะว่าเขาไม่กินน่ะ เขากินแต่ก้าง
เหรอ เออ เขาไม่กินปลาเนาะ ผมก็ เออ คู่นี้กินสะอาดดีนะ
เออ
เออ
ที่เรามาต้องถ่ายนี่คือเพราะอะไร
กลัวตัวในเรือแล้วกินเรา เราดูในเรือไง
พูดตรง เรากินหมดก่อนแล้ว
เออ ของเราไม่เหลือไม่ทั้งหัวไม่ทั้ง
แล้วเรามาส่องๆ ว่า เอ๊ะ จะมีใครเรียกไหม อะไรแบบนี้นะ
ของผมนี่
จะมีใครพอเหลือไหม
โอ้โห มันต้องได้บอกเนาะ
ยังไงพวกนี้ก็เหลือ
นะครับผม
หัวน่ะ
โอเคนะครับผม ก็เนี่ยมาดูการแข่งขันเนาะ แข่งขันกินปลากัน
อ๋อ เป็นการแข่งขัน
เออ นะครับผม แล้วก็มาดูการคู่ไหนกินสะอาดสะอ้านกว่านะครับผม
ตอนนี้เราหาอันดับสองอยู่
ใช่นะครับผม
เพราะว่าอันดับหนึ่งเราได้ไปแล้ว
ได้ตั้งแต่ 10 นาทีแรก <laughs> ได้แต่ 3 นาทีแรก <laughs> เออ
กินชนิดที่ว่า
โอ้ นะครับ เรา
ไม่รู้หายใจทางไหน
กินแบบเรา เรากินแบบว่าเราไม่จะเหยาะแยะ กินแบบ กินแบบเขานี่ก็กระเพาะมัน
แบบมองหน้ากัน
เออ เอา
พอพี่มองพี่บ่าวซัดเว้ย
ไม่ใช่
ไม่ได้แล้ว
เหมือนกันนั่นแหละ
เฮ้ยพี่นะ
เออ
เร่งเว้ยพี่บ่าวเร่ง กูต้องเร่งเว้ย ประเภทว่าพี่บ่าวออกหมัดฮุก ออกหมัดเหมือนกัน เป็นนักมวยก็แบบสูสีนะ
มันต้องเป็นการแข่งขันนะ
ต่อยขวาเราก็ต้องสวนคืนเลยประมาณนี้นะ
นะครับผม ยังไงก็
ออกมาสภาพนั้น อย่างที่เห็นนะ
น่าสงสารเนาะ
นี่คือสาเหตุที่เราต้องกินเป็นคู่ใครคู่มัน
ใช่ ใช่
เพราะว่าสามีภรรยาส่วนใหญ่เขาจะไม่แย่งกัน
แม่นแบบนี้ ใช่ครับผม
ฮะ
สรุปแล้ว ยังไม่รู้รสชาติ
อันนี้ครับ เรา มันเป็นการเปรียบเทียบเนาะให้รู้ว่า
คือ น้ำจิ้มอร่อยแค่ไหนก็ยังไม่ค่อยรู้นะพูดตรงๆ
คู่ของ เออ
คือผักมีอะไรบ้างยังไม่รู้เลยนะปอนเมื่อกี้
ได้แล้วเปิดเผยดูจริง
คือผักมีอะไรบ้างยังไม่รู้เลยเอาพูดตรงคือซัดคือซัด
ผักแล้วกินเลย
พี่บ่าว พี่บ่าวต่อยขวามาผมก็ต่อยซ้ายขึ้นเลยประมาณนี้
เออ เออ
ซัดกันโอ้
อันนี้มันสอนให้ดูว่าหลายๆอย่างเนาะ
เออ
คำว่าผัวเมียกันกับ คนรู้จักกันพี่น้องกันไม่คนละอย่างเนาะ
โอ้ย
ผัวเมียเขากินเขามองหน้ากันเขาจะ
เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยอร่อยมากเลย
เขาเราไม่รู้จัก
มัวแก้มผักอยู่ไม่ได้
ไม่รู้แม้ทั้งผักว่ามีผักอะไรบ้างนะ FC หมดแล้วนะครับผมโอ้โห
ยังไม่รู้ น้ำจิ้มไม่รู้ว่าเผ็ดเปรี้ยวหวานบอกอร่อยอย่างเดียวซัดอย่างเดียวเมื่อกี้นี่
ไม่มีเวลาชิมแล้วงานนี้
ยักคิ้วใส่กันอย่างเดียว
เนี่ย ไม่มีเวลาบอก
คือประเภทมวยก็แบบสูสีต่อยกันแบบมันเลยผู้ชมนี่มันเลยเมื่อกี้นี่
ครับผม ก็ถือว่า อร่อยมากนะครับผม
โอ้ยพี่น้องเลย
นุชไม่เกี่ยวเลย
อาหลงน่ะ
หายใจแทบไม่ทัน
อาหลงนะสุดงงว่าพวกเจ้าเป็นอะไรกันนั่นน่ะ
โอ้พี่บ่าวพาคอยเห็ดเป็นไงนี่
<laughs> คือห่างกันเป็นเกือบครึ่งต่อครึ่งเนาะห่างเวลากันอะครึ่งต่อครึ่งครับผม
แบบไม่ทันกระพริบ
นี่ทั้ง
เออ
ตาเลยใช่ไหมหมด
คือเรานั่งรอตั้งนานแล้วนะคือยังไม่เสร็จจนต้อง
เออ เออ
มาถ่ายคลิปให้ FC ดูว่า
ครึ่งต่อครึ่งนะครับผม
เรามันเกินไปไหมพี่
ไม่ใช่มัน เป็นความสามารถพิเศษนะนี่ความสามารถพิเศษ
คือเรามันกระเพาะแต่งอะนะมันจะเกินหน่อยนะ
ไม่เรามันไม่ใช่คู่มันไม่ใช่ผัวเมียไงใช่ไหมล่ะ
ความสามารถพิเศษเลยเหรอ
ไม่
ความแตกต่างกันน่ะ
พวกเจ้าผมถามหน่อยพวกเจ้ารีบไปไหน
ไม่รีบ
ไม่รู้แล้วพี่บ่าวซัดควายกระซัดแล้วเนาะ
มันเป็นอัตโนมัติของมัน
เอาก้างให้อาหลงหน่อยนะคะ
รีบไปไหนผมก็ไม่รีบนะ
เออ
วางในนี้เลยนะ
มันเป็นปกติไง
เออปกติของผม
คือโดยปกติแล้วเวลาเขากินข้าวเขาเนี่ยเขากิน
อย่านางกินเองนะ
เออ
เป็นคู่
เออ
ส่วนใหญ่ผัวเมียเขาจะไม่แย่งกัน
ก็นั่นแหละผัวเมีย
เขาจะรักกันเขาก็จะค่อยๆกิน
ก็ เออของผมก็แตกต่างจาก
แต่เขารู้อยู่แล้วว่า
พี่นายเขากินแบบศัตรู
อันนี้เขาไม่ใช่ผัวเมียผมนี่
อันนี้เหมือนเขากินแบบคู่ต่อสู้อ่ะ
เออ
เฮ้ย
พี่เบาตักไอ้คนนึงเอาแล้ว
เออ เออนั่นแหละ
แล้วไม่ได้กินผักเลยเหรอ
ไม่กินแต่ไม่รู้ว่าผักอะไรบ้างเมื่อกี้นี่ขอดูหน่อยในจานเนี่ย
มันจะถึงใจพี่ก่อนมากเลย
ในจานผักอะไรบ้าง
เออ เออ
ยังไม่รู้เลยผักมีกี่อย่าง
เออ โอเค FC นะก็
จริงนะเนี่ยเรื่องจริงเลยนะไอเราก็ไม่อยากจะพูดนะมันก็
การแข่งขันที่ตลกขบขันนะครับผมตลกมากนะ FC นะ
ซัดกัน
ทีมงานโคตรขำนะครับผมงานนี้นะครับ FC นะ
ใส่กันนัวเลย
เราเพิ่งจะกินได้นิดเดียวสองคนเอาหมดเลย
ฮะ
เอออย่า
เหมือนก็แบบ
โอ้ย
มุมมัมมุมมัมไอ้นี่ยัดใส่ปากไอ้นั่นก็ต้องยัดตามแล้ว
ของเรากินไม่ได้แล้วมัน
ไม่ งั้นเจ้าจะไม่ทันเขาใช่ไหม
มันไม่ทันนี่จะมัวแต่ลีลา
ไม่เกี่ยวมัน เป็นยังไงมันเป็นการต่อสู้ไง
มัน
มันเป็นการแข่งขันเป็นศัตรูกันหมดเลยนะไม่ใช่
สองคนนี้ทนได้ไงกันนะคะ
มันเหมือนชกมวยเลย
มันเหมือนพี่เขาต่อยมาผมก็ต่อยคืนเลยแบบนี้
มันศัตรูกันอ่ะ หน้าวงตรงนี้คือเป็นศัตรูกันอ่ะไม่ใช่เป็นพี่น้องเป็นอะไรไม่เกี่ยวแล้วมันต้อ้ง
ไม่ยอมแล้วคอยก็ได้ โอ ย
เต็มที่แล้วนะครับผม
เสียหายหมดเลยผมทำไงดีถ้ามีแบบนี้ ไป กินเป็นหมูกระทะดีกว่าไหมคราวหน้า
เป็นบุฟเฟ่ต์เนาะ
เป็นบุฟเฟ่ต์ดีกว่า
ถ้ามีบุฟเฟ่ต์ก็ขาดทุนอยู่แหละเจ๊งอยู่แหละนะครับผม
มันไม่ไหวอ่ะ
โอเค FC นะก็
คือเห็นแล้วผมไม่ไหวจริงนะ
สุดยอด FC
หนูไม่ไหวแล้วหนูเหนื่อย
ครับรอสวัสดีครับ